เอ่อ ทำ รีวิวรถทั้งหมดที่ผมมี นี่รถคันนี้ที่ผมแต่งเองนะครับผม รถคันนี้บั๊กนะ นี่ก็นี่นะครับผม นี่ครับ คันนี้ก็มี นี่ก็มีครับ นี่ก็มีครับ สวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ผมไม่แจกเพราะว่าอะไรวะ ว่ามันมันสวยเกินนะครับพี่น้อง เดี๋ยวแจกในคอมนี่แหละครับ หรือแจกใน iPad ก็ได้ครับ ดี นี่ครับ นี่แต่งสีสวยด้วย นี่ครับ รถ รถสเต็ป อืม สวยดีครับนนนน เรื่องที่ผมได้มานะครับผม นี่ รถที่ผมทำเองคันนี้ ที่ผมก็แต่งเอง นี่ก็แต่งเองนะครับผม ไม่ได้แต่งเองนะครับ มีคนมีแจกรหัส เดี๋ยวผมแต่งเองสวยไหมครับ สวยมากเลย นี่ก็มีนะครับ อืม โตโยต้าครับ โตโยต้าเวลไฟ นี่รถคันนี้ก็มีนะ รถบัสก็มีครับผม รถคันนี้ก็มีครับผม อืม นี่ ก็สวยทั้งนั้นเลยครับ สวยมาก คันนี้ก็มีรถดิฟ นี่ก็มีครับ บักเกิน นี่ก็มีครับ ยังไม่ออกยูยังออกออกยูทูบไปแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้จูนแล้วนะ แต่ลงคลิป อันนี้ก็จูนไปแล้ว ลงคลิปไปแล้ว นี่ก็ลงคลิปไปแล้ว นี่ก็ออก YouTube กับ อาร์ เค Car Parking ครับ อาร์ เค กับ Car Parking เล่นกันครับ ด้วยกันเลย เล่นด้วยกัน กับอันนี้ยังไม่ได้เล่นนะครับ ผมแต่งใหม่อยู่ นี่ก็ก็ทำอยู่ คือกระบักครับ นี่ครับ ถ้าใครอยากอยากสอนให้ผมทำชุดแต่งบัคอันนี้ ช่วยช่วยช่วยลงใต้ลิงก์ให้ผมหน่อยนะครับผม นี่ครับ อืม นี่ อี เค นะก็มีนะครับผม ไม่ไม่ต้องเอาชอถอดฝากระโปรงหลังนะครับ ผมว่าผมเมื่อย ไม่ชอบ นี่ครับผม นี่ อืม บักเกินครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมลองดูอีกคันหนึ่ง คันนี้นะครับผม อืม โอเคครับ เดี๋ยวไว้ค่อยคุย เดี๋ยวไว้ค่อย แจกนะครับผม อาทิตย์หน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ตึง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  ตึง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 